สวัสดีครับชาวราศีมังกรยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกร สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ ครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนกันยายน สองพันสิบหก นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับและใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวเพื่อเกิดความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอด Line ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ที่เรามาดูกันนะครับไพ่ใบแรกของตัวตนของคุณได้เป็นไพ่เด็กถือเหรียญเด็กถือเหรียญขึ้นมาปรากฏเนี่ยแปลว่าตัวคุณเองเนี่ยมีโอกาสที่จะมีการแบบค่อยๆพัฒนากับในเรื่องของการแบบ เขาเรียกว่าเรียนรู้กันและกันนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์มากขึ้นมีการเก็บเล็กผสมน้อยกับในเรื่องของความรู้สึกโมเมนต์สิ่งต่างๆมันเป็นคุณสมบัติที่ดีแล้วก็เด่นด้วยนะครับสำหรับการที่เราค่อยๆศึกษาเข้าใจดูใจกันไปเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดูเหมือนกับว่าไม่เร่งเกินไปไม่รีบเกินไปเก็บเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนี่ยมันน่าจะทำให้ทุกอย่างนั้นไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีและออร์แกนิกมากกว่าด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าอะไรมันจะไม่ค่อยเต็มไปด้วยพลังงานในด้านลบการที่เราแบบศึกษาเร่ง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 กันเนี่ยนะครับมันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์บางทีเนี่ยเรายังศึกษาเข้าใจกันไม่ดีพอและเราก็ commit แหละพอ commit เสร็จปุ๊บปัญหามันเกิดมันผุดขึ้นมาเยอะแยะมากมายเพราะเราอาจจะเข้าใจกันไม่ดีพอถูกไหมครับเรียนรู้กันไม่มากพอเราเร่งเกินไปรีบเกินไปปัญหาต่างๆมันก็ย่อมเข้ามาได้ดังนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่าถ้าเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันน่าจะทำให้ความรักหรือ relationship ของเราเนี่ยมันมีการเจริญเติบโตพัฒนาไปแบบ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับแล้วทำให้มันออร์แกนิกมากกว่าด้วยเช่นกันนะครับอยากจะบอกว่าในบางครั้งอ่ะเราก็ต้องพยายามแบบตกผลึกหรือคิดหรือตัดสินใจอะไรเนี่ยด้วยสติกับความคิดต้องตั้งมั่นด้วยความมั่นคงให้ดีก่อนนะครับเพราะว่าบางทีเราอาจจะมีความรู้สึกที่แบบพ่ายแพ้ต่อโทสะแล้วก็โมหะกับความรู้สึกของเราโทสะคืออะไรทุกอย่าง คือโทสะกับโมหะนะครับมันคือรักโลภโกรธหลงมันคือความรู้สึกในสิ่งที่เราอาจจะดูยึดติดและยึดมั่นในสำหรับหลายๆคนผมไม่ได้กล่าวหาคุณนะครับหมายความว่าหลายคนกำลังตกอยู่ในภาวะความรู้สึกเหล่านี้คนเราเนี่ยยังไม่ละซึ่งกิเลสมันไม่ผิดหรอกที่เราจะมีตัวผมเองก็มีรักโลภโกรธหลงถูกไหมครับมันอยู่ที่ตัวเราเนี่ยจะสะกดข่มในบางสิ่งบางอย่างตรงนั้นน่ะได้มากหรือน้อยแค่ไหนด้วยสติความคิดของเรานะครับเราเนี่ยพยายามคิดและตัดสินใจอะไรเนี่ยควรจะต้องพยายามอยู่ในบรรทัดฐานของความเป็นเหตุและเป็นผลและก็ความเป็นจริงด้วยมันมีไพ่ The Moon มานะครับถ้าเราใช้สติเราจะตัดสินใจด้วยความถูกต้องแต่ถ้าเราใช้ The Moon นะครับ The Moon มันคือสัญชาตญาณมันคือความรู้สึกที่มันแบบ ไม่จริงอ่ะมันเป็นความรู้สึกที่หลอกลวงตัวเองหรือกำลังมีความรู้สึกที่เหมือนกับเอ่อ สิ่งที่เราคิดไปเองก็ได้ สังเกตดูหน้าไพ่ดูราชินีพระจันทร์สิครับ นี่จะซูมให้ดูใกล้ๆว่าหน้าราชินีพระจันทร์รู้สึกยังไง เหมือนกำลังเหมือนยิ้ม แบบมีเลสในบางอย่าง เห็นไหมครับ มันเหมือนมีความรู้สึกที่มันเป็นคลุมคลุมเครือเครือจริงอยู่ว่าตอนนี้คุณเองนะครับอาจจะมีความรู้สึกกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่อาจจะดูความรักความสัมพันธ์มันคลุมเครือ มันทำให้เรามีความรู้สึกวิตกกังวลและเราก็เสียใจอยู่กับปัญหาอยู่กับสิ่งที่เราแบบผิดหวัง อกหักไม่ดีนะครับ ความรักดูแย่ ความรักดูเหมือนกับเขาไม่เติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเรา หรือเขาอาจจะทำผิดอะไรบางสิ่งบางอย่างกับตัวเราไป มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราคิดมากและ negative เกินไปในบางครั้งนะครับ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของความรักความสัมพันธ์ อาจจะมีความยึดติดในเรื่องของที่เป็น toxic relationship มากๆเลย บางคนเนี่ยอาจจะมีพื้นฐานในเรื่องของความคิดที่เอาอดีตมาตัดสินกับในเรื่องของความสัมพันธ์ในปัจจุบัน เช่น บางคนอาจจะเคยแบบเคยผิดหวังกับความสัมพันธ์มาในอดีต เลยเอาบรรทัดฐานของอดีตมาตัดสินว่าปัจจุบันมันจะต้องเป็นแบบนั้น หรือความรักมันจะต้องเป็นแบบนี้ แบบนี้เป็นต้นนะครับ บางทีมันติดภาพลักษณ์กับความรักอ่ะ มันทำให้เราเสียใจ มันทำให้เราค่อนข้างดูยึดติดอยู่กับความรู้สึกที่หลอกลวงตัวเอง คำว่าหลอกลวงตัวเองแปลว่าไง ก็เนี่ยอย่างที่บอกอะครับว่าเรากำลังเอาอดีตมาตัดสินกับปัจจุบันและอนาคต ถูกไหม เพราะเราเคย คือเราเนี่ยเคยเจ็บปวดหรือเคยบาดเจ็บกับปัญหาความทุกข์ในอดีต ทำให้เราไม่กล้าตัดสินใจในปัจจุบันและอนาคต และเราก็คิดว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ เขาคงไม่รัก เขาคงไม่ชอบเรา อะไรแบบเนี้ย คิดมากไม่ตกกังวล The Moon เนี่ยนะครับ มาพร้อมกับเจ็ดถ้วย บอกเลยว่า Super Sensitive นะครับ Super Sensitive เลย The Moon เนี่ยมันก็คือการแบบหลอกลวงตัวเองอยู่แล้ว หรือความรู้สึกที่มันเป็นแบบความมโนภาพไปแล้ว ยังมีเจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยมันคือความรู้สึกที่หลากหลาย จับต้นชนปลายไม่ถูกว่าอะไรคือถูกอะไรคือผิดอะ เรากำลังสับสนไปหมดเลย ว่าตกลงเขาคิดยังไง เขารักเราไหม เขามีคนอื่นหรือเปล่านะครับ หรือว่าเขาไม่สนใจเราคือเขาไม่ชอบเรา หรือยังไง คุณกำลังสับสนอยู่กับความคิด อยู่กับมโนภาพ อยู่กับความรู้สึกที่แบบ วิตกกังวลไปแปดแสนเลย แบบนี้เป็นต้น ผมเห็นหลายคนมากๆเลย ลูกค้าที่มา ดูดวงกับผมเนี่ย อันนี้ไม่ได้มา negative นะครับ แค่อยากจะเป็น feedback ให้ฟังว่าหลายคนเนี่ยมีความรู้สึกที่ negative มาก ถามเรื่องเก่า ถามเรื่องเดิม ถามเรื่องซ้ำ อันนี้ไม่ผิดหรอก เพื่อความเช็คชัวร์ แต่ แล้วเราก็แบบเหมือนแบบยังกังวลอยู่อ่ะยิ่งรู้ยิ่งอยากรู้ยิ่งอยากเห็นแล้วก็ยิ่งอยากจะได้คำตอบนะครับพอได้คำตอบก็วิตกกังวลอีกเหมือนเดิมมันก็วนลูปอยู่ที่เดิมวงจรของความรู้สึกเนี่ยนะครับมันแปลว่าอะไรก็อย่างที่บอกอ่ะมันเกิดขึ้นด้วยโมหะกับโทสะถูกไหมครับเกิดขึ้นด้วยอารมณ์เกิดขึ้นด้วยความรู้สึกที่มันเป็นรักโลภโกรธหลงมากเกินไปสะกดข่มไม่ได้ก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราอะนะครับทำอะไรในสิ่งที่มันไม่ควรทำไปคิดในสิ่งที่มันไม่ควรคิดดังนั้นน่ะสิ่งที่เราจะ move on กับความรู้สึกได้นะครับความรักความสัมพันธ์มันถึงจะดีขึ้นแต่ถ้าเรายังตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่ยังเป็น negative อยู่นะครับแล้วเมื่อไหร่ความรักของคุณจะดีขึ้น คุณต้องการอะไรกันแน่คุณลองตอบคุณลองตอบคำถามใจตัวเองดูนะครับถ้าคุณยัง negative กับเขาอยู่ คุณยังรู้สึกว่าเขาผิดยังรู้สึกว่าเขาไม่ดีเขาทำผิดกับเราอันนี้ไม่ได้มาเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้เข้าข้างใครนะครับมีคนมา negative หลายคนว่าผมเข้าข้างฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่ง ไม่เคยรู้จัก ไม่เคย ปรึกษาไม่เคยอะไรเลยแล้วผมจะเข้าข้างเขาทำไมที่ผมพูดเนี่ยนะครับดูดูอาจจะดูเหมือนไม่เข้าข้างคุณเพราะผมอยากให้คุณน่ะพยายามเข้าใจแล้วก็ปรับปรุงในสิ่งที่ตัวเองผิดพลาดเขาผิดพลาดอะไรมันเรื่องของคุณกับเขาไปเคลียร์กันเอาแต่สิ่งที่คุณมาดูผมเนี่ยผมมีหน้าที่ที่จะชี้แนะพวกคุณถูกไหมครับหลายคนก็บอกว่าคุณบูแนะนำดีมากเลยไม่เหมือนช่องอื่นแบบว่าเออแบบมีคำสอนมีนั่นมีนี่ให้แบบเนี้ยเห็นไหมครับอันนี้คือสิ่งที่คนที่เป็น positive เขามองกันแต่คนที่ติดลบโอ๊ย พูดแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้เข้าข้างแต่คนอื่นคืออะไรเหรอ ถูกไหมครับ จริงอยู่ผมอยากจะให้คุณลองมองเป็นกลางดูว่าสิ่งที่ผมพูดมันถูกไหม ถ้ามันถูกก็โอเคไปคุณก็นำไปปรับประยุกต์ใช้ถ้ามันไม่ถูกมันไม่ดีอะไรนะครับ คุณก็พยายามปล่อยวางไปแล้วก็ทำในสิ่งที่คุณเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำแล้วกันนะครับแบบนี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงก็บอกได้ประมาณนี้แล้วกันรู้แต่ว่าถ้าตัวคุณเองนะครับพยายามอดทนตั้งใจเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์มันไม่ได้แย่อย่างที่คุณคิดบางทีอ่ะมันอาจจะอยู่แค่ mindset อยู่ที่ความคิดของเรานี่แหละมันทำให้ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างไปนะครับเอ่ออยากจะบอกนิดหนึ่งเนาะคืออยากจะบอกว่าจริงๆอ่ะเขาอาจจะทำร้ายเราจริงนะ แต่บางอย่างอ่ะเราอาจจะแบบเหมือนไปคิดวนแล้ววนอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกถูกไหมแต่ในใจก็ยังปล่อยเขาไม่ได้อยู่ดี เออแล้วความรักเมื่อไหร่มันจะดีขึ้นถูกไหมครับยกเว้นแต่คุณจะ move on สิคุณอยากอยากรู้สึกอะไรก็ได้เพราะคุณ move on ได้มันจบไงถูกไหมเราไม่เดือดร้อนแต่ถ้าคุณยังเดือดร้อนกับความรู้สึกอยู่นะครับคุณก็อย่า negative กับมันเพราะคุณยังคงต้องอยู่กับเขาต่อไปถูกไหมอันนั้นมันเป็นสิ่งที่เราต้องพยายามเห็นภาพนิดหนึ่งเนาะดังนั้นบอกไว้เลยว่าทุกอย่างยังสามารถปรับและเคลียร์ได้คุณสามารถที่จะเอาชนะกับในเรื่องของ ความรู้สึกกับปัญหาในสิ่งที่เรามีได้ด้วยเราต้องใช้ความคิดการตกผลึกการไตร่ตรองตึกตรองให้ดีอะไรคือสิ่งที่เราควรทำอะไรคือสิ่งที่เราควรตัดอะไรคือสิ่งที่เราควรจะต้องนำมา พิจารณาถ้าเขาไม่ดีเนี่ยผมอยากจะบอกว่าถ้าเขาไม่ดีให้ตัวคุณนะครับพยายามตัดใจนะครับโดยการที่เราลองถอยห่างออกจากความสัมพันธ์ดูถ้าทุกอย่างมันโอเคเราก็ move on ได้แต่ถ้ามันไม่โอเคเราก็ปรับเราก็เคลียร์ไปตามสถานการณ์สิถูกไหมเนี่ยผมก็พยายามชี้ให้ฟังว่าบางอย่างอะนะครับผมไม่ได้เข้าข้างใครไงถึงบอกว่าถ้าเกิดเขาทำผิดต่อคุณคุณก็ตัดสินใจคุณก็ต้องทำในบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องเลือกต้องตัดสินใจที่ถูกที่ควรเหมือนกันถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยไพ่ The Hermit มาพยายามดูก่อนว่าบางสิ่งอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เราแก้ได้ก็แก้มันไปอะไรที่มันเป็นบางสิ่งบางอย่างที่แก้ไม่ได้เราก็ต้องรู้จักที่จะต้องหยุดตัวเองเราก็พยายามที่จะต้องไม่เอาตัวเองเข้าไปทุกข์เหมือนเดิมถูกไหมหรือไม่เอาไปจมอยู่กับความรู้สึกที่มันเป็นแบบ toxic ต่างๆนานาหรือไปจมอยู่กับความผิดหวังเก่าๆเดิมๆสิ่งที่คุณควรทำคือตัดแล้วก็ move on นะครับหรือพยายามที่จะต้องเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้ทุกอย่างมันดีขึ้นถ้าเรายังอยากมีเขาในชีวิตเราก็ต้องกล้าที่จะตัดสินใจเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเพื่อลุกขึ้นมาเพื่อที่เราจะได้แบบทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นไม่ใช่ว่าจมอยู่กับความรู้สึกที่หลอกตัวเองหรือความรู้สึกที่ยังผิดหวังอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เนกาทีฟอยู่ตลอดเวลาแบบนั้นไม่ดีนะครับดังนั้นเราควรเปลี่ยนแปลงซะทุกอย่างยังมีโอกาสที่ยังจะเข้าข้างคุณมีไพ่วงล้อแห่งโชคลาภมาด้วย วงล้อแห่งโชคลาภ The World แล้วก็เป็นไพ่หนึ่งดาบมาบอกว่าตัวคุณเองยังสามารถเอาชนะในเรื่องของปัญหาอุปสรรคสิ่งต่างๆที่มันทดสอบเราหรืออะไรที่มันเกิดความผิดหวังอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่ไม่ถูกเติมเต็มอะไรที่มันเป็นทาง เนกาทีฟเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงปรับปรุงและคลี่คลายสถานการณ์ไปแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นแล้วทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นกลับมานะครับมันมีโอกาสที่ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะกลับมาคืนดีกันได้นะไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์นะครับสามใบนี้มีโอกาสที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นกลับคืนมาเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีได้อัศวินถือถ้วยนะครับวงล้อแห่งโชคลาภแล้วก็ไพ่ The World มีโอกาสค่อนข้างที่ดีนะครับกับความ successful ได้ถ้าตัวเราเองพยายามก้าวข้ามผ่านกับความรู้สึกกับปัญหาไปได้นะครับอะไรที่มันเป็นความผิดเราก็ค่อยๆเคลียร์กันไปนะแต่อะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่เราเข้าใจผิดเราก็แค่ปรับ mindset ใหม่ปรับมุมมองใหม่ทัศนคติใหม่เราอย่ามองอะไรที่มันเป็นในแง่ร้ายจนเกินไปสิ่งที่เราไม่รู้เราอย่าตัดสินว่าเขาเป็นแบบนั้นนะครับเป็นต้นเนาะ ก็ค่อยๆประคับประคองไปความรักความสัมพันธ์ยังมีโอกาสที่จะลงตัวและยังมีโอกาสที่จะไปในทิศทางที่ดีตอนนี้คุณกำลังเข้าใกล้ความสำเร็จแล้วนะถ้าเกิดใครที่กำลังปรับมุมมองปรับ mindset ใหม่กำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือกำลังปรับมุมมองความรู้สึกนะครับหรืออะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่มันเป็น toxic ที่มันเป็นแบบสิ่งที่มันแย่สิ่งที่เรามีความรู้สึกว่าไม่ถูกเติมเต็มหรือความรู้สึกที่เราแบบเจ็บปวดกับความสัมพันธ์แบบเนี้ยให้เราค่อยๆปรับไปนะครับค่อยๆฟื้นฟูไปเรื่อยๆไม่มีอะไรที่ดีที่สุดเท่ากับการรักตัวเองก่อนนะครับแล้วเราจะได้โอกาสที่ฟื้นฟูได้ทุกอย่างกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ